ดีค่ะ อากาศเย็นๆนะคะ ข้างนอก หนาวอยู่ค่ะ มื้อนี้เฮ็ดเป็นส้มตำค่ะ ส้มตำพริกประมาณ เจ็ดแปดเม็ดเนาะ เจ็ดแปดเม็ดค่ะ นี่เครื่องปรุงมีน้ำตาล น้ำปลา ปลาร้า น้ำมะขามค่ะ ส้มตำเฮา แล้วก็ไก่อบค่ะ เปิดเตาอบไปแล้ว ไก่อบน้ำผึ้งค่ะ มีอยู่สามน่อง จะเอาไก่ใส่ไปเลย ก็ข้าวเหนียวค่ะ ข้าวเหนียวเขาจะหุงในไมโครเวฟค่ะ แช่ไว้แล้ว จากนั้นก็เอาน้ำออกค่ะ ให้น้ำกับข้าวเหลือระดับเท่ากัน ประมาณนี้ เนี่ยค่ะ หุงในไมโครเวฟประมาณนี้ค่ะ เอาน้ำกับข้าวเท่าๆกันสิ ก็ปิดฝา ฝามีรู นี่ค่ะ เวฟจักเจ็ดนาที ไปค่ะ เฮ็ดกินข้าวเที่ยงให้สามีค่ะมื้อนี้ ส้มตำไก่ย่าง Honey Chicken ไก่ย่าง
Honey Chicken.
ไก่อบน้ำผึ้งค่ะ รสชาติคล้ายๆไก่ย่างบ้านเฮา
Hier, Chicken.
อืม มันก็เชิญ ก็ข้าวเหนียวหุงข้าวเหนียวในไมโครเวฟค่ะ
Und heute mit Somtam.
อืม
Da freue ich mich schon drauf.
มักหลาย ส้มตำของมัก มาค่ะ
Und hier schön Khao Niao, rot und weiß.
ล้างมือเรียบร้อย อบประมาณ เอ่อ สี่สิบนาทีค่ะ ข้างละยี่สิบนาที มีสามน่องค่ะ พอสุกแล้วเราก็เอาน้ำผึ้งมาทารอบๆ อบต่อสักห้าหรือสิบนาที อืม หนังกรอบ
Warst du beim Arzt?
Ja.
Rezept bekommen?
Ja, Rezept bekommen.
Okay, gut.
hundert Mikrogramm.
hundert?
Ja.
hundert Tabletten?
Ja.
Okay.
เพิ่นย้ำ ย้ำว่าตอนเช้า
Hm. Und jetzt jeden Tag eine halbe Tablette, ne?
อืม ค่ะ
Nicht ganze, halbe.
ว่าให้ ขอใบ ขอใบสั่งยาหมอ ขอแบบหนึ่งร้อยมิ ไม่มิลลิกรัมไปเลย
Mikrogramm.
ไมโครกรัม เอ้า <laughs> ตัดบ่ได้ อืม กินหนัง หนังกรอบ มื้อนี้หมัก หมักไก่บ่โดนนะคะ หมักประมาณแค่ชั่วโมงเดียว ปกติหมักข้ามคืนบ่ซั้นก็หมักกลางวัน อ่า ตอนเช้า แล้วก็มาเฮ็ดตอนกลางคืน มื้อนี้หมักแค่ชั่วโมงเดียว อร่อยค่ะ ก็ยังอร่อยอยู่ อืม คอไก่
So.
ส้มตำ
Ja. Immer wieder lecker. Som Tam, ein bisschen Klebreis, ein bisschen Hühnchen dazu.
ของแซ่บ ของแซ่บตลอดกาล ส้มตำ ส้มตำใส่น้ำปลาร้านำนะคะ เอาเชิญ พริก
Ein ganzes Chili ist vielleicht zu viel für mich.
อืม
War denn gestern das Testarbeiten, mein Schatz?
อืม โอเค Ist sehr, sehr fleißig.
War sehr fleißig und sehr kaputt. Ne?
อืม กระปุดเลยอ่ะ เมื่อยเลยค่ะ มื้อเดียว ไปฝึกงาน ไปทดสอบงานค่ะ มันเหมาะสำหรับคนที่งะที่ ผ่านงานครัวมาก่อน หั่นแตง หั่นผักกาด หั่นเร็วมาก บ่แม่นว่า เขาจะเฮ็ดงาน หั่นผักอย่างเดียวนะคะ จัดจานอย่างเดียว เราต้องอ่านเมนูนำค่ะ อ่านส่วนประกอบ แต่ละมื้อที่เชฟเขาจะเฮ็ด มื้อนี้เชฟเขาจะ เฮ็ดเมนูหยัง เขาก็จะให้เรามาเตรียม เตรียมของ เราต้องรู้แล้วเราต้องเตรียมหยังแต่ละมื้อ ต้องอ่านเป็นนำ เราเวลาเอา มันเป็นโรงอาหารค่ะ เป็นโรงอาหารของบริษัท แต่ละมื้อก็จะมีเมนูต่างๆ เราต้องเอาป้ายไปติด เราต้องเขียนป้ายติดด้วยว่าเมนูอะไรมีส่วนผสมอะไรบ้าง อย่างอาหารขนมไหนที่มีนมเราก็ต้องบอกว่ามีนม ว่าบางคนเขากินกินนมบ่ได้เขาแพ้นม เราต้องเขียน เขียนและอ่านภาษาเยอรมันเป็นนำ คล่องนำค่ะ เดี๋ยวเขาจะส่งอีเมลมาบอกค่ะว่า เขาผ่านบ่ มื้อนี้เงียบๆบ่มีอีเมลมาแสดงว่าบ่ผ่านนะ ไปไปเพิ่มภาระให้เขา บางทีเขาฟังเขาบ่รู้เรื่องจั่งซี้ค่ะ เขาให้เอาไป เอาไปใส่หม้องใด เอาไปวางหม้องใด หยิบอิหยังจั่งซี้ค่ะ เขาก็ฟังเขาบ่รู้เรื่อง เขาต้องย่างมาบอก เราไปเพิ่มภาระให้เขา ประสบประสบการณ์ในครัวเราก็บ่มี อืม Wir haben noch
Mhm. Was haben wir noch?
Hühnchen.
Ach so.
Hm?
Ich dachte, du hättest nur das gemacht.
Hab noch.
Naja, haben wir ja heute Abend noch was zu essen.
Was ist denn noch im Ofen?
Ja.
Ja, was? Chicken Leg, Hähnchen,
Hähnchen. Ja. Ja.
Schenkel?
Ja.
Ah, okay. Wie viele hast du gemacht?
Drei.
Drei. Ah.
น่องไก่แพ็คหนึ่งมีสามน่องค่ะ From the normal rice we have brown color. We call ข้าวกล้องข้าวกล้อง mean rice meat skin.
Meine Frau ist schon aufgestanden. Du bist wohl schon fertig. Ne? <clears throat> So, Freunde.
ไปกินเกลี้ยงแล้วทั้งไก่ ไก่ย่าง
Wir haben hart gearbeitet für euch.
<laughs> กินข้าวโชว์ <laughs> โอเค
Genau.
น้ำตาไหลเหรอ
Okay. สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พ้อกันใหม่ค่ะ
Bye bye.